ค่ะ ในแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสาม นี้นะคะ ก็ยังเป็นการทบทวนในเรื่องของร้อยละอยู่นะคะ แต่แบบฝึกหัดนี้จะทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า ร้อยละที่เราเอามาใช้กับการซื้อขาย การซื้อขายเราก็จะต้องมีกำไรกับขาดทุนใช่ไหมคะ อ่า มาดูซิข้อหนึ่งโจทย์ถามอะไรบ้าง อ่า ข้อหนึ่งโจทย์บอกว่าออมสินซื้อรองเท้ามาคู่ละสี่ร้อย ขายได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าจะต้องขายรองเท้าเนี่ยราคากี่บาท อ่ะ กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเราซื้อมา ถ้าเราซื้อมาหนึ่งร้อย อ่า ถ้าเรามีทุนหนึ่งร้อยบาท เราจะขายกี่บาท เราถึงจะได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะต้องขาย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อ่ะ อันนี้คือกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ ข้อสองบอกว่าถ้าเราขาย หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุนกี่บาท เหมือนกันไหมกับข้อหนึ่ง อ่ะ กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไง เราก็บอกแล้วว่ากำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าทุน หนึ่งร้อย เราจะขาย หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ แล้วข้อสองมาถามว่า อ้าว ถ้าเราขาย หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุนจะกี่บาท อ่ะ เพราะฉะนั้นเราตอบได้เลยไหม ตอบได้เลยนะคะ อ่ะ ถ้าขาย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อ่ะ ทุน
ไปไปส่ง
ก็จะได้ หนึ่งร้อย บาทนะคะ อ่ะ ข้อสามถามว่า ราคาขายเนี่ยคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ของราคาทุน อ่ะ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ราคาขายเราขายเท่าไหร่คะ เราขาย หนึ่งร้อยยี่สิบ จากทุนเท่าไหร่ จากทุน หนึ่งร้อย อ่ะ แค่นี้แหละ เสร็จแล้ว อ่ะ ข้อสี่ถามว่า แล้วถ้าทุน สี่ร้อย ล่ะ จะขายเท่าไหร่ อ่ะ ทุน สี่ร้อย บาท จะขาย อ่ะ ถ้า หนึ่งร้อย เราขาย หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้า สี่ร้อย เราก็เอา สี่ร้อย ไปคูณ อ่ะ สามารถตัดทอนกันได้ เหลืออะไร สิบสอง สี่ สี่สิบแปด อ่ะ มีศูนย์อยู่หนึ่งตัว
เปลี่ยนตอน
อ่ะ เพราะฉะนั้นจะขายเท่าไหร่ สี่ร้อยแปดสิบ บาท อ่ะ ค่อยๆคิดไปทีละขั้นตอนนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร อ่ะ เดี๋ยวครูทำข้อไหนให้ดูอีกที อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องของกำไรใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวครูทำขาดทุน อ่ะ ขาดทุนดูข้อ อ่ะ ข้อห้าเลยก็ได้ค่ะ อ่ะ ข้อห้าเป็นเรื่องของขาดทุน เนี่ยข้อห้าบอกว่าอะไร ข้อห้าบอกว่า ขายต่างหูให้เพื่อน
คลิปอย่างเดียว
ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท จากที่ซื้อมาสองร้อยเห็นไหมซื้อมาสองร้อยแต่ขายไปหนึ่งร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นขาดทุนถามว่าขาดทุนร้อยละเท่าไหร่ เนี่ย ซื้อมา สองร้อย สองร้อยอะไรอ่ะใส่หน่วยด้วย สองร้อยบาท
อ่าคลิป
ขายขาดทุน ขายขาดทุนไปเท่าไหร่
ไม่มี
สองร้อยขายไปหนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นก็ขาดทุนไป ยี่สิบบาท อ่ะซื้อมาสองร้อย
แล้วไม่มีของกินอะไร
ขายขาดทุนไปยี่สิบ
มาแล้วเหรอ
มา
มาแล้วมาแล้ว
ถ้า
จะเดินทำเพื่อ
ถ้าซื้อมาบาทเดียวล่ะ ถ้าซื้อมาหนึ่งบาท เราจะขายขาดทุนเท่าไหร่ จำได้ไหม ขวาส่วนซ้าย ขวาส่วนซ้าย เราก็จะขาดทุนยี่สิบส่วน สองร้อย เนี่ย ถ้าซื้อมา
ปิดไว้ปิดไว้ดิทุกคน
หนึ่งร้อย
ดูดูก่อน เร็ว
เราจะขายขาดทุน
ปิดไว้
ก็เอาตัวที่เราได้มาที่เทียบจาก หนึ่งบาทตัวนี้นะคะ ก็เป็นยี่สิบส่วนสองร้อย เสร็จแล้วมาทำอะไร มาคูณด้วยตัวที่เหลือก็คือ หนึ่งร้อย อ่ะตัดทอนสองร้อย สองกับสองตัดกันได้อีก อ่ะเพราะฉะนั้นเหลือสิบตอบ เท่ากับ สิบ บาท อ่ะเพราะฉะนั้นก็ตอบได้เลยว่า ขาย ต่างหู ขาดทุน ร้อยละ สิบ